สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับฟ้าใส Channel and แม่บ้าน Italy นะคะ วันนี้เราจะพาไปชมสวนของคุณแป้งนะคะ สวนผักไทยใน Salerno นะคะ เราจะมาดูต้นทางนะคะว่าจะไปกันยังไง จากทางด่วนจนถึงสวนเลยนะคะ เริ่มต้นที่ทางด่วนนะคะ ออกทางด่วนที่ Cava de' Tirreni นะคะ ออกไปผ่านที่จ่ายเงิน ผ่านด่านจ่ายเงิน จากด่านจะจ่ายเงินไปก็จะไปเจอวงเวียนแรกนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายตามถนนไปเลย
Dove andiamo?
ออกจากวงเวียนแรกมาแล้วตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไปเลย ก็จะไปเจอวงเวียนที่สองนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายตามถนนไปเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายวนวงเวียนไปเลยนะคะ ลอดใต้สะพานด้านหน้า ลอดใต้สะพานตรงไปเลยค่ะ มาเจอวงเวียนอีกครั้งนะคะ ให้ออกทางออกที่สองนะคะ ทางออกแรกไม่ใช่นะคะ ตรงไปแล้วก็ทางออกที่สองนะคะ เลี้ยวขวาไป ตรงไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วจะไปเจอไฟแดงแรกเลยนะคะ ไฟแดงแรกให้เลี้ยวขวาตรงไฟแดงได้เลยนะคะ ไฟแดงนี้นะคะ เป็นไฟแดงแรกที่เราเจอ แล้วก็ให้เลี้ยวขวาตามตรงไฟแดงเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวขวาตรงไปจะเป็นทางข้ามทางรถไฟนะคะ ข้ามทางรถไฟนะคะ ทางข้ามทางรถไฟเรียกว่า in passaggio a livello in passaggio a livello นะคะ ข้ามไปเลยค่ะ จากนั้นจะไปเจอทางแยกนะคะ ทางแยกให้เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ เลี้ยวขวาตามไปเลย เลี้ยวขวาตรงไปนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ จะไปเจอโรงงาน มาถึงโรงงานนี้ให้ตรงไปอีกนะคะ โรงงานจะอยู่ขวามือ แล้วก็ตรงขึ้นไปอีกประมาณ 20 เมตรนะคะ แล้วให้เลี้ยวขวาข้างหน้าค่ะ เลี้ยวขวาข้างหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ เลียบกำแพงไปเลยค่ะ ถึงแล้วสวนจะอยู่ข้างหลังโรงงานที่ผ่านมานะคะ นี่ค่ะบริเวณนี้ค่ะเขียวๆนี่คือสวนผักนะคะ ส่วนบ้านก็จะไปอีกนิดนึง โทรสั่งได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยไม่งั้นก็มา GPS ได้ ถึงแล้วค่ะ นี่หน้าบ้านคุณแป้งนะคะ จากนี้ไปเราจะพาไปชมสวนค่ะ ในสวนมีอะไรบ้างเราไปดูกัน ที่คาวานนะคะ ผักกระถิน โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวมาสวัสดีเจ้าของสวนก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนอยู่ที่ไหนนะ
สวนอยู่คาวา
คาวา ถ้าจะมาก็มาได้นะคะ ติดต่อเบอร์โทรมีไหมคะ
เบอร์โทรมีแต่จำไม่ได้
เดี๋ยวลงให้ในหน้าจอ นั่นแหละ ผักมีทุกอย่างเลย มีผักกระถินคะน้า พริก ผักบุ้ง มะเขือ อะไรอีกนะ
แมงลักโหระพา
พริกแมงลักโหระพา
ถั่ว
ถั่วฝักยาวตะไคร้ แล้วก็มีอะไรอีกนะมะระ มะระก็มีตะไคร้ก็งามงาม ถ้ามาจากที่อื่นก็ลงทางด่วน ตามวิดีโอได้เลย แต่ถ้าใกล้ๆก็ มาง่ายอยู่ค่ะ มีไก่ด้วย คือสวนน่าอยู่มาก อากาศร่มรื่นเย็นสบาย สั่งอยู่ต่างประเทศก็สั่งได้เนาะ ส่งหมดค่ะ ส่งทั้งส่งนอกส่งในส่งหมดเลย ว่าแต่สั่งมาเหอะ เก็บส่งให้หมด เพราะส่งเยอรมันประจำส่งอังกฤษประจำใช่ไหม
ส่งเยอรมันส่ง สวีเดน นอร์เวย์ก็ส่ง
นอร์เวย์ก็ส่งสวีเดนก็ส่ง สั่งมาได้เลยค่ะ
เยอรมันพวกนี้ส่งเบลเยียมลูกค้าก็สั่งมาแล้ว ไม่ค่อยได้ลงโฆษณาหรอกเพราะว่า มีลูกค้า
มีลูกค้าประจำแต่ใครจะมาที่สวนก็ได้ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ ส่งหมดค่ะ
โฆษณาที
ส่งหมดเลยส่งทั้ง อิตาลีและนอกส่งได้หมด เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ที่อยู่ไว้ให้นะคะ เบอร์โทรโทรสั่งได้เลย อ๋อมีผักแพรวด้วยนะคะ อันนี้คือแม่ค้าเก็บไว้แล้ว เราก็แค่มาเอา หอมมะระมีหมดเลย
น่ะพี่ ขามกับนี่
อ๋อ อันนี้มีอะไรนะ ต้นมะกรูดขายด้วย ต้นมะกรูดกำลังต้นเล็กๆ ต้นกล้านะคะ มีต้นกล้าพริก ต้นกล้ากระถิน
มะขาม
ต้นมะขามบ่นี่
มะขามบ่
อ๋อ มะขาม มะขามไม่ใช่กระถิน มีต้น
กระถินก็มี
ต้นกล้ามะขามกระถินมะกรูดก็มีนะคะ ผักแพรว
ผักแพรวก็มีต้นกล้าก็มีผักแพรว
ใครที่ยังไม่มีต้นมะกรูดมาสั่งได้เลย สั่งไว้ได้เลยนะคะ ส่งถึงที่ อันนี้ต้นพริกนะคะ เปเปโรนชินีพริกดกมากค่ะ ดูแม่ค้าบอกว่าถ้าเก็บพริกต้องเก็บข้างล่างมันจะเผ็ดกว่าแล้วมันก็จะแก่กว่า ส่วนลูกที่อยู่บนยอดๆมันก็กำลังจะอ่อนๆ ลูกที่จะสุกก่อน ลูกที่จะแก่ก่อนก็จะอยู่ด้านใต้ อันนี้ความรู้ใหม่นะไม่เคย <laughs> ไม่เคยเลยเก็บเท่าที่ฉันอยากเก็บอะนะ ไม่เคยเก็บ ไม่เคยมีความรู้ว่าอันไหนแก่ อันไหนไม่แก่นะความรู้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวเก็บพริกก่อน พริกเยอะมากค่ะ เยอะมาก ใครว่างๆมาที่สวนได้เลย หรือว่า สั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่สั่งทาง Facebook ค่ะ ช่องทางการติดต่อติดต่อได้ที่ Facebook ก็ได้ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่ต้นมะเขือค่ะ เมลันซาเน่มะเขือนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ส่วนผักก็มาซื้อได้ที่สวนหรือจะโทรสั่งซื้อตามช่องทางที่กำหนดนะคะ โทรได้หรือสั่งทาง Facebook ก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ